วันที่ 18 พฤศจิกายน 2557 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงแรมเซนทาร่าแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อุดรธานี นายณรงค์ พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้มาเป็นประธานเปิดโครงการ สุดยอดติวเข้มเข้ามหาวิทยาลัยปีที่ 7 โดยมีนักเรียนในสังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20 เข้ารับการติวจำนวน 3,000 คน นายสิริพงษ์ อุเทนพิทักษ์กุล กรรมการหอการค้าจังหวัดอุดรธานีได้เปิดเผยว่า ทางสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาหรือสกอ.ได้ปรับเปลี่ยนระบบการคัดเลือกเพื่อสอบเข้าสถาบันอุดมศึกษาใหม่เป็นระบบแอดมิชชั่นหรือระบบกลางการรับนิสิตนักศึกษามาตั้งแต่ปี 2548 และยังใช้หลักการดังกล่าวต่อเนื่อง ดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวสู่มหาวิทยาลัยในปี 2557 ทางหอการค้าจังหวัดอุดรธานีจึงได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จัดโครงการสุดยอดการติวเข้ามหาวิทยาลัยขึ้น โดยทบทวนวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และ 6 เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวเข้าสู่มหาวิทยาลัยในปี 2557 เพื่อแนะแนวและส่งเสริมให้นักเรียนทั่วประเทศเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาเพิ่มขึ้น เพื่อสร้างความสัมพันธ์และเจตคติที่ดีในการศึกษาระหว่างมหาวิทยาลัยกับนักเรียน รวมถึงเพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ข้อมูลการศึกษาและหลักสูตรที่เปิดสอนในมหาวิทยาลัย แนะนำแนวทางสอบเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย โดยมีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยหอการค้าเป็นวิทยากร ในการจัดทบทวนความรู้ในวันนี้ในภาคเช้าเป็นการจัดทบทวนวิชาคณิตศาสตร์โอเน็ต โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชีพงามเจริญ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ และดร.ปรียาบุญยรัตน์พันธ์ทบทวนวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารธุรกิจ ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกข้อสอบ Listening Skill มหาวิทยาลัยหอการค้า